ตลาดแจ้งสว่าง แวะตลาดแจ้งสว่างการว่ามีอะไร เลาะเซาะเซาะสาว เดินดู โอ้ <coughs> โอ้ร้านขายยา โอ้ เข้ามาก็จะเจอ ขายของเย็นตอนเย็นกัน มีอะไรบ้างแวะดู อืม อืม อืม
เจ้าหน้าบีนะโอ้ยบี
อืม อืมปลา นี่ โอ้ทำกระทง ออกพรรษา อืม ทำ ช่วงออกพรรษากัน
เขาไม่อุบนะตัวเรา
โอ้
ข่อยก็ได้เอาคุณค่าที่นี้ น้องของขวัญยังไงเขาเอาดอก
ไปใส่ละ ครับผม อาหารสำเร็จ มีไส้กรอก มา เดินดู มีไข่
สีเหลียวพอดี
อืม ครับ ของอาหารการกิน มาตลาดก็เดิน เดินซอกสุพรรณละ มีอะไรน่ากินน่าใส่เดิน ตลาด อีสานบ้านเฮา ป่าจบละ อืม เดินสะ เนื้อย่างเกาหลี เนื้อย่างเกาหลีหมาล่า ไอ้ไอ้ซ้ำ ฝากครับผม แวะตลาดครับ เดินดูไม่มีของแล้วก็ก็ จ้าวันนี้เรามาตลาดแจ้งสว่าง แวะตลาดแจ้งสว่างจังหวัดหนองคายนะครับผมมีอะไรเดินดูข้าวของ โอ้ตลาดแจ้งสว่าง แถว หนองคาย อะไรซื้ออะไร มาดูของดูนู่น <coughs> มาครับ ครับเดินดูของมีอะไร ปลาของกินตอนเย็นมีอะไรมั่ง อืมอืมอืมแต่ <coughs> อืม โอ้ อาหาร ตอนจีนตลาดตอนเย็นแจ้งสว่างของกิน อืม อืม โอ้ไส้กรอกอีสานร้อยเอ็ด
ของทอดไม่ให้ให้สามเลย
เจ็ดข้อห้าสิบนะจ๊ะ
ยี่สิบบาท
อืม อืม เดินดูว่ามีอะไรบ้างเดินดูฝั่งนี้ก่อน โอ้ฟูตะไล อืมโอ้ฟูตะไลโอ้ยยังมีขายเหรอ เขาให้ขายอยู่เหรออืม อืม อืม ตลาดภายในอืม ทั้งรอบๆบางหลัง อืม อืมอืม เยอะจุดชก อืมผักโซ เจริญ ดอกไม้ ข้าวของเครื่องใช้ โจ เดินดูว่ามีอะไรข้าวของ อาหารสดตลาดสดมีอะไรมั่ง <coughs> นี่เดินดู โซนพวก ข้าวของเสื้อผ้า ข้าว เนี่ยผักสดโอ้ พวกโซน ผัก อืม โซนผักโอ้โอ้เห็นกินแคบหมูแล้วก็อยากกิน นี่ตลาดในครั้งนี้จะเป็นผักสดปลา อืมเห็ด เห็ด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  โอ้โอ้ปลาปลามาตัวใหญ่ครับปลา ปลาอย่างนะปลาแข่ ปลายอนปลาแข่ อืม กุ้ง กุ้งไม่เต้นแล้ว ผักโขม อืมโอ้โห ก็ยังมีขาย อืม
อันนี้ก็ได้เอานู่น
อืม เนาะก็ยังมีคนมาซื้อเล่นอยู่ตรงเนี้ย อืมอืม อืม อืม นี่อย่าง อืมผักเขียน อืม อืม ปลาร้า หอน ปลา ยืนอยู่หอนอยู่แต่ในวันเนี้ย หมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียว ปลาช่อน โอ้โห ไปครับ ลูก มีอะไรแปลกๆในตลาดนี้ก็ไม่มี เออ เดินดูครับมี มีแค่ปลาไก่ <coughs> โอ้หมูกระทะหมากระทุมีเยอะ อืม ตลาด อืม ลูกชิ้น ปะมีอะไร อ๋อกระทงลอย ลอยเซาะเรือโขก อืม เอาหยวกกล้วยมาทำกระทงกัน ผักสด อืม อืม กระทงลอย ทุกลอยโศก อืม อืม กระทงลอยทุกลอยโศกมันตัว ปะ ครับผม เราไปเจอกันคลิปหน้าเราจะไปตลาดไหนต่อทางไหนต่อ สบายดีเดินทั่วแล้วตลาดนี้ โอ้ปลาร้า
พี่นกเห็นเห็นเห็นที่เขากินมันไม่ขมเหรอ กินแบบอร่อยอร่อย
เอา คนเขากินเขาก็ไม่ขมหรอกเว้ย โอ้ขนม ปลายอนปลา ตัวใหญ่เลยปลา ปลายอนนี่เด้เห็นไหมปลาสม
ส้มยายน้อย
มันคนละส้มกัน
ก็เอาไปทอด
แหวเลย
ทอด ทอด
เพิ่นจะไปกินสุกปลาสม เพิ่นจะกินดิบไปกินดิบ
กินดิบบ่ได้
อืม ว่าเล่นว่าหยอกกันปลาแซลมอนปลาสมสีสม
เออ ตะกี้แม่จะกินดิบแต่ กินบ่ได้เลย ปลาเนี่ย
นี่ครับปลาสมเอิ้นปลาสมเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โอ้ปลาสมมันจะทอด อืม ปลายอนโอ้ปลาแข่ โอ้ตัวใหญ่โอ้ อืม อะไรโอ้เห็นเนาะ โอ้นี่ทางนี้ก็จะเป็นอาหารทะเล ทางนี้จะเป็นโซนปลา <laughs> โอ้กระปูตัวกระปูโอ้กุ้ง ว้าวกุ้งมาเสียดายท่านเนาะมันไม่เต้นแล้ว มันไม่เต้น กบกบกบอะไรเคโลเคโลเคโล เคโลเคโลทอดเอาเคโลไปทอดโอ้ ครับผม อืม ปลาเลอปลาเลอปลาเลอ เอาครับครับผม ไว้เดินชมกันต่อไปสถานการณ์ เปลี่ยนแปลง
กล่อง
<coughs>
กล่องเดียวสิบบาทสามอันยี่สิบ
ถ้ามันยี่สิบ
เออ กฎหมายกูไม่สำคัญเลยเหรอเนี่ย <coughs> ไปครับผม ไม่มีอย่างแล้วตอนนี้ อาหารสด อืม หนูข้าวโพดนะ
จริง
อีเราวันนี้เรามาเดินดู ข้างกินตลาดนัดป้าดมันยาวไปถึงนู่นเลยนะนะ ตลาดนัดรถไฟ เขาเรียกว่าตลาดคลองถมหรือตลาดอะไรวะ โอ้ยวันนี้คนไม่เยอะเว้ยแสดงคนไปงานเยอะ แสดงว่าคนไปงานเยอะ
โอ้คนเขาก็ไปเที่ยวบุญบั้งไฟบุญบั้งไฟพญา
อือ
วันนี้โพ
ของของของไม่มีค่อยมีของเท่าไหร่
วันนี้โพ วันนี้โพพิสัยก็มีงาน
อืมก็มีงานอยู่แล้ว
รำบวงสรวงเมื่อวานก็มี
อืม
เมื่อวานเมื่อวานก็มีวันนี้ก็มีอีก
อืม อืมโอ้แสดงว่าคนหนีไปหมดแล้ว <laughs> ทุกทีเถอะโอ้โหแถวนี้จะไม่นั่นเลยแสดงว่า ร้านพวกเขาคงไปเปิดบูธกันหมดเนาะ
กินข้าวต้มแบบนี้แหละ
ห่วย คุณเหรอโอ้ย เรียกร้องเป็นนะนะ กินได้ย่างกันถูกกว่าบาร์บีคิวแล้วกัน <laughs> แต่กินหรือเปล่า อ๋อ ออกให้พันหนึ่งเอ้า ปัดโธ่
ดีเขาเลยให้
โอ้ต้อง ที่เขาและที่เขาตอนนั้นมันมันผัดกูมากี่วันแล้วตอนนั้นน่ะ
ก็เขาไม่ทำบาปเขา
เมื่อวอผัดตอนนู้นตั้งแต่ตอนแรกกับว่าจะเลี้ยงอ่ะ
ไหนไม่มี
แต่ก่อนหน้านั้นน่ะ
ไม่มีแล้วมันหายไปแล้ว
กูจะ <laughs> เอาละบอกว่าจะพาไปกินแล้วก็หายไปเลย
ก็ไม่มาเอง
คุณแล้ว อันนี้ก็ <laughs> หมดแล้วมันไม่สิทธิไม่เท่าเทียมกันใช่ป่ะสิทธิเท่า ฮะ คนละมังเงิดหลาย เดี๋ยวขับป่าเอ้าวันนี้ คนขายของไปหมดเลยไม่มีจริงๆวันนี้ แย่มาผิดวันแล้ว คนไป โอ้ไม่รู้ก็นึกว่ามัน <laughs> เอ้ยคน ไปทางโน้นหมดเลยเนาะ วันนี้ ว่าวันนี้คนไปขายงานหมดเลย พูดถึงว่าคนไม่เยอะเนี่ย <laughs> จาน อืมไปดูตลาดคนเหงาๆคนไปเที่ยวงานออกพรรษาหมด
อ่าคือใส่สุดทีมเหรอวะ
อืมอ๋อ เอาอีหยัง อ้าวคือ
ร้านยายไป
ไม่รู้สิ น่าจะอยู่ดอกยายนะ เดินดูก่อน กะจะมากินซะ ซื้อกินซะหน่อยอุตส่าห์ลงทุนมาซื้อกินตั้งไกล <laughs> มาตั้งไกลนะมาโอ้ยวันนี้ วันนี้มาผิดแล้วเออไม่ได้นึกถึงว่างาน คนเขาก็ไปงานนั้นหมดเนาะ คนเขาเขาขายมีเคยซื้อมา ทิชชู่ เดินดูผักของ วันนี้ของน้อยวันนี้ของน้อยน่าจะคนไปเดิน งาน บั้งไฟหมดเลย เราจะเดินตลาด โอ้ สามตัว ไฮโดรเจนฟิน ฉันเจอฉันที่จะเธอรอ ครับผม มาเดินครับผม โอ้อากาศร้อนนะครับ รองเท้ามือสอง อืม รองเท้า โอ้ อ่า มาครับผมมีของขายของเสื้อผ้า อืม ห้าสิบบาท ก็ไม่แพง โอ้โอ้โอ้ไปทางนั้นหมด เอา โอ้คู่ละร้อยสองร้อยเนี่ยซื้อ รองเท้า ใหม่ๆก็ได้สองร้อยสองรองเท้า ฝั่งทางนู้นจะเป็นพวกอาหารน่าจะอยู่ทางนู้นนะ เชิญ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  เดินดู ของ สบายดีบ่ สบายดี โอ้ ตายเลี้ยวที่ตลาดนี้เต็ม โอ้โห เออ กฎหมายข้าลาเข้ามาเอาตลาด เกจักรยา อะไร เออมันคือขายอะไรเขาก็ห้าม มาเข้าใจมาเข้าใจ กฎหมายท่าไหนวะ โซนของกินแล้วครับผม กระเป๋า โอ้กินงัวต้มงัว โอ้สี่สิบ สี่สิบโอ้ก็สี่ร้อย ก็ไม่แพงไปสี่สิบบาท ขนมจีน นี่นะครับขนมจีนหญิงเลี้ยง
หาพวกอันอยู่งาน
ที่ของเจ้าของเนี่ยจำว่าได้ที่ของคนอื่นจำดี มาเดินซื้อของกิน ของเชียว รอสี่สิบร้อยห้าสิบ โอ้ ก็หกร้อยเก้าสิบเลยถ้าหรอหกสิบเก้าบาท เห็นปูไหมเนี่ย <laughs> มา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 นั้นก็กลับไปจะพาไปกินละ หืม
ถามซิมที่ว่าเราบ่ทันได้หายเด้ เออกลับมากับแม่เบิ่ง
นะครับผมตลาด
จริงจังเกินไป
เจ้าคุณน้อง โอ้คนหายไปหมดเพราะ ไปนั่ง ไปไง โอ้โห อืม มีซับงามใจแสนผูก มีแต่หัวใจ โอ้ กินเป็นตะกินเท่าวะ ซ้ำเลยเลย โอ้
โต้อยู่ไหน
ไปเชียร์พอ โอ้หมดเลยโอ้ ขีดละสามโอ้มีขีดละสามสิบ โอ้เอาทางนู้นสี่สิบอันนี้สามสิบ เครื่องไหน ส้ม อ๋อเปิดพะโล้ โอ้ว้าเนาะคนดีจัก คนดีจักพักคนเดะ น่าจะหมดแล้ว โอ้